สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ น้องๆที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหรือหวยอะไรก็แล้วแต่นะคะนะที่เราชอบนะคะ สามารถเอาไปเสี่ยงได้นะคะ จับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังนะคะนะคู่สองคู่ความเสี่ยงมันน้อยนะคะนะเลขจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะหมอกันเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ของแบบนี้อยู่ที่ดวงด้วยนะคะนะเรามาดูกันนะคะว่า เลขมงคลประจำวันที่ 5 มีนาคมนี้เป็นเลขอะไรนะคะ อย่าลืมแปลงเลขนะคะนะแปลง ตัวเลขนะคะ เลข 9 ก็เป็นเลข 6 นะคะ เลข 7 เป็นเลข 1 นะคะ เลข 8 ก็คือเลข 3 นะคะเราสามารถที่จะแปลงเลขได้นะคะน่าอยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ มีเงินมีทองนะคะ รวยๆทุกคนนะคะ เข้าบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาให้หมอกันรู้บ้างนะ โอเคนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 5 มีนาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ ได้มาแล้วนะคะ เรามาดูพร้อมๆกัน เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 5 มีนาคมนี้นะคะ เป็นเลข 020 นะคะ 020 นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ 020 นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ